สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต้นพ่อหัวป่านะครับวันนี้ผมจะมา ทำเมนูนะครับ เมนู บ้านๆนะครับเมนูบ้านๆนะครับวัตถุดิบที่เป็นพระเอกวันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมนะครับก็คือ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยวันนี้เราจะมาทำเมนู แกงป่ากล้วยดิบนะครับ กล้วยดิบนะครับติดตามชมกันเลยครับว่า วัตถุดิบที่ผมหาภายในบ้านจะมีอะไรบ้างครับเอาที่หาได้นะครับ หาได้มีเท่าไหร่ก็แกงใส่เท่านั้นนะครับผมติดตามชมกันเลยครับ นี่นะครับต้น กล้วยน้ำว้านะครับ นะครับกล้วยน้ำว้านะครับที่บ้านนะครับ กำลังดีนะครับไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะครับ ใช้ได้นะครับผมก็จะใช้ไม่กี่ลูกนะครับ ที่เหลือก็จะไว้ให้มันแก่แล้วก็สุกนะครับ มะเขือพวงนะครับ ใช้ไม่กี่ลูกเหมือนกันครับ เท่าที่หาได้ มะเขือเปราะเขามีอยู่สองลูกนะครับก็จะใช้สองลูกนี้นะครับ สองสามลูกนะครับ มะเขือพวงเยอะเลยแต่ว่าเรา ใช้ไม่มากนะครับ พริกก็เริ่มจะสุกเต็มต้นแล้วครับ พริกสุกเต็มแล้วครับพริก อันนี้แกงป่าก็จะใช้ ใบยี่หร่านะครับเราจะไม่ใช้กะเพรานะครับ ยังพอเหลือไว้กินนะครับกินประจำนะครับดูครับ ยิ่งกินก็ยิ่งแตกนะครับ มีอยู่ต้นเดียว ครับ ใบยี่หร่านะครับ วันนี้จะใส่ใบยี่หร่านะครับ แกงป่าผม ใส่กระใส่กระชายด้วยครับวันนี้ มีกระชายอยู่นะครับ กระชายก็ปลูกเองนะครับ นะครับเริ่มแตกแล้วครับเนี่ยมันอยู่ในดินนะครับอยู่ในบริเวณนี้แหละครับ ตอนนี้มันก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย นะครับแตกขึ้นมาแล้วมีหลาย หลายกออยู่ครับแถวนี้ ส่วนที่ ที่แล้วนะครับที่เป็นกระทือนะครับที่มันเพิ่งโผล่มา มันโตแล้วครับตอนนี้นะครับโต สูงนะครับ ประมาณ หน้าอกผมแล้วครับเนี่ย บางต้นก็ เกือบท่วมหัวแล้วครับเนี่ยตัวนี้ นะครับเกือบท่วมหัวแล้ว แต่วันนี้ผมไม่ ได้แกงกระทือนะครับ ผมจะ แกงป่าจะเอากระชายไปนะครับ กระชายที่ผมปลูกไว้ ชะอมก็พอได้นะครับใส่สักสองสามยอดจะได้มีกลิ่นชะอมนะครับ พอดีเลย สองสามยอดพอดีเลย ใส่ชะอมด้วยพอดีเลยครับ ยอดชะอม แกงป่า มีอะไรก็ใส่นะครับก็หาเก็บตามในรั้วบ้านเนี่ยนะครับ มีอะไรพอจะใส่ด้วยกันได้ก็ใส่ไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับตามภาษาผมนะครับ ต้นพ่อครัวหัวป่านะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับในการซื้อนะครับ ทุกอย่างก็ปลูกเอาเองนะครับ มีอะไรจะพอเอามาใส่รวมกันเป็นกับข้าวอะไรก็ทำไปนะครับ
น้องๆหนูๆนะครับ
วิธีการปอกกล้วยดิบนะครับก็ นะครับตัด
กะทิสดมะพร้าวน้ำหอม
หัวตัดท้ายนะครับแล้วก็กรีดนะครับ
ทั้งแก้วเล็กแก้วใหญ่
กรีด
ในร้านกะลามะพร้าวนะครับยี่สิบห้าบาท พิเศษสามสิบบาทไอศกรีมของเรานะครับ
กรีดนะครับ
หอมหวานมันทานอร่อย
กรีดเสร็จก็
เรียกได้ชมได้นะครับไอศกรีมกะทิสดมะพร้าวน้ำหอม
แงะนะครับ แงะนะครับ นี่ครับลอกเลยครับนี่
มากันแล้ว
ครับปอกกล้วยนะครับนี่ครับง่ายไหมครับ
ขวดละสิบบาท
ปอกกล้วยดิบนะครับนี่
ไว้ชมนะครับมาด้วยกัน
ครับ
ลูกชายเขียว
ลอกเหมือนปอกกล้วยสุกเลยครับนี่ครับ ปอกกล้วยดิบง่ายๆครับ ครับตัดหัวตัดท้ายกรีด กรีดนะครับ กรีด ปอก นะครับลอกง่ายๆครับ นะครับ นี่ครับ มันเด็กๆแม่ใช้ให้ปอกกล้วยดิบทำกล้วยฉาบขายนะครับก็เลยมีประสบการณ์ปอกกล้วยดิบ ง่ายๆครับนี่ มันปอกกล้วยสุกเลยนะครับไม่ได้ปอกยากนะกล้วยดิบอ่า นี่ครับผักเตรียมเสร็จแล้วนะครับกล้วยปอกหั่นเรียบร้อยนะครับ มะเขือต่างๆนะครับมะเขือเปราะมะเขือพวงกระชาย ชะอมพริก ครับก็ใบยี่หร่านะครับหรือกะเพราควาย เกือบเสร็จแล้วนะครับผักเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผัก เหลือน้ำพริกแกงนะครับที่จะมาถ่ายที่จะมา ที่จะมาบอกท่านผู้ชมก็คือพริกแกงผมก็จะใส่ พริกไทยเพิ่มนะครับพริกไทย กับดีปีนะครับดีปีพริกไทยเม็ดนะครับ พริกไทยสดผมไม่มีนะครับไม่ได้ปลูกก็เลยต้องใส่พริกไทยแห้งนะครับ เป็นเม็ดพริกไทยแห้งนะครับใส่ไปในน้ำพริกแกงเลยนะครับ นะครับรสชาติจะได้จัดจ้านร้อนแรงนะครับ ดีปีด้วยนะครับ น้ำพริกแกงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไก่ก็หั่นชิ้นแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการแกงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ไฟ ก่อแล้ว มีหม้อใส่น้ำมันพืชแล้วนะครับ พริกแกงนะครับ ไก่ ไก่บ้านนะครับ กระชายมะเขือเปาะมะเขือพวง มีชะอมนิดหน่อยมีพริกนะครับแล้วก็ใบ ใบกะเพราควายหรือใบยี่หร่านะครับแล้วก็ นี่ครับพระเอกของเรากล้วย น้ำว้าดิบนะครับ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยครับ ไฟร้อนๆนะครับ ใส่พริกแกงไปก่อน พริกแกงก็เริ่มสุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เริ่มหอมแล้วครับ ต้องผัดให้พริกหอมก่อนนะครับ พริกหอมก็เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงนะครับ ไป ไข่ไก่ก็เต็มหม้อแล้ว แรกว่าจะใส่นิดเดียวนะครับไก่ เหลือครึ่งตัว ผัดไก่ให้สุกก่อนนะครับ หม้อใหญ่มากนะครับ ไก่เริ่มสุกแล้วนะครับไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่กล้วยครับ กล้วยแล้วก็ใส่น้ำนะครับโอ้ จะมีที่ใส่น้ำไหมเนี่ย กล้วยจะสุกยากนิดนึงนะครับ ต้องเคี่ยวก่อน จะสุกทันไหมเนี่ย ฝนมาแล้วเนี่ยโอ้มืดตึ๊บเลยฝน ทำกลางแจ้งด้วยนะครับ หอมมากนะครับ ใส่น้ำนะครับ เกงนะจะผัด ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำเคี่ยวไก่กับเคี่ยวกล้วยก่อนนะครับ เคี่ยวอีกพักใหญ่เลยนะครับก็กล้วยจะสุกนะครับ น้ำแกงน้ำพริกแกงตำเองเนี่ยสีสวยเลยครับ เริ่มเดือดแล้วครับเราก็ใส่น้ำใส่เกลือไปสักนิดนึงนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับน้ำตาลก็เหลือจากก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวแถมน้ำตาลเครื่องปรุงมาให้นะครับใส่นิดเดียว จะเหลือนะครับตัดนิดนึงนะครับน้ำตาล อ่า น้ำตาลก็ได้มาจาก เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว นะครับ กำลังเดือดเลยครับโอ้โห เตาถ่านกลิ่นหอมมากครับน้ำพริกแกงก็ตำเองกลิ่นหอมมาก กล้วยเริ่มสุกนะครับก็จะใส่กระชายกับมะเขือลงไปนะครับ จะสุกทันไหมเนี่ยฝนก็กำลังจะตกนะครับ เคี่ยวอีกสักนิดนึงนะครับ กล้วยก็สุกแล้วอุ้ยฟ้าแลบ อ่า ก็จะเติมน้ำสักนิดก็กลัวฝนจะตกนะครับ ฟ้าร้องนะครับ อยากกล้วยสุกแล้วครับ รอมะเขือสุกนิดนึงนะครับ น้ำมันแห้งๆกำลังข้นๆเติมน้ำสักนิดนะ อ่าเริ่มสุกนะครับนะครับ กล้วยสุกปุ๊บ กล้วยมันจะไม่เป็นสีขาวนะครับเนี่ยกล้วยจะสีใสเลยครับ มะเขือ เขือพวงมะเขือเปราะมันน่าจะสุกแล้วนะครับ ชิมกันนะครับนะครับ ชิมก่อนนะครับ ขาดอะไรนะครับ อืม เข้มข้นนะครับ ขาดแต่ความนัวอย่างเดียวนะครับ เติมผงนัวสักนิดนึง แล้วก็ใส่ ผักอีก นิดนึงก็เสร็จพิธีครับนะครับ ใส่ พริกนะครับ แล้วก็ชะอมนะครับ แล้วก็ใบยี่หร่านะครับ เป็นการเสร็จพิธีนะครับ โอ้หอมกลิ่นยี่หร่ามากเลยครับ ยี่หร่าผสมชะอม นะครับฝนก็จะตกครับโอ้โห นิดเดียวนะครับผมนัวผมใส่นิดเดียวช้อนเดียว ก็เสร็จนะครับเรียบร้อย ปรุงลงได้ครับ ยี่หร่ากับชะอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ แกงป่า ไก่บ้านใส่กล้วยดิบนะครับ เดี๋ยว รอฝาร้องแล้วกลับบ้านก่อนนะครับ เข้าบ้านไปชิมก่อนนะครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝนฟ้าร้องนะครับ กลางแจ้งด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปกินก่อนนะครับ